สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ ก็ไปดูเพื่อนก่อนเนาะ ป้าคำใสก็นั่งขายอยู่ตรงนี้ค่ะ ขายแค่ อ่าทองนี่แหละ ก็ไปดูเพื่อนก่อนเขาจะกลับแล้วเหลืออยู่ อ่าสามล้านนะคะกำลังเก็บแต่ป้าคำใสจะเก็บทีหลังนะคะ <coughs> เพื่อนเพื่อนเขาก็เก็บขึ้นรถแล้วก็ไปแล้วก็มีนะคะ ก็จะไปดูเพื่อนก่อน นี่แหละนะชีวิตแม่ค้านะคะ ถ้าได้ขายก็ยิ้มออก ถ้าไม่ได้ขายก็ค่าน้ำมันก็ไม่มี นะคะ แต่ป้าคำใสเนี่ยค่าน้ำมันมี เพราะว่าเอามอเตอร์ไซค์มา ก็มันใกล้ๆนะคะ ก็อ่ะไปดู ชีวิตแม่ค้า ถ้าได้ขายก็ยิ้มออก ถ้าไม่ได้ขายก็โอ้โห เหมือนยาปวดหายนะคะ ก็มาดูดูก่อนนะคะ เป็นไงคะแม่ค้าได้ขาย เหลือเยอะไหม เหลืออยู่
คุณมาซื้อซอยนี้
ซื้ออีหยัง
หลายอย่างหลายแนวนี่แหละ
<laughs> ซื้อแล้วเนาะ
ลูกค้าน่ะแม่บอก
โอ้ เอฟ ซี มาซื้อได้ อันนี้เท่าไหร่อันนี้น่ะ
นั้นแปดสิบจ้า
โอ้โห ก็วันนี้จะออกไปหาเองนะคะ วันนี้ จะไปซ่อนกุ้งนะ ป้าคำใสจะไปซ่อนกุ้งวันนี้ จะซ่อนกุ้งซ่อนปูมากินกับตำมะละกอ ก็ชีวิตแม่ค้าก็อย่างนี้แหละค่ะ คือมันเหลือเยอะนี่ก็โอ้โหอุกอ่าง ถ้ามันได้ขายดีนี่ก็ดีไป ก็เหลืออยู่หนึ่งล้านสองล้านสามล้านนะคะ เหลือสามล้านนอกนั้นเก็บไปหมดแล้ว ป้าคำใสนี่เก็บแป๊บเดียวนะ เอฟ ซี เพราะว่า เอาเก็บใส่กล่องแล้วก็สะพายไป อันนี้ก็ต้อง เก็บเยอะๆหน่อยนะคะ ก็ นี่แหละ ก็เก็บของ ตั้งแผงนะคะ แม่ค้านี่โอ้โห ถ้า เอฟ ซี ถ้าสนใจ ถ้าคนไหนสนใจอะไรก็บอกป้าคำใสเด้อ เดี๋ยวป้าคำใสจะ จัดส่งให้นะคะ แต่มีค่าส่งนะคะ ก็ <coughs> นู่นก็เก็บอยู่ ขนของขึ้นขนของลง ป้าคำใสก็อยู่ใกล้ศูนย์เด็กนะคะ อันนี้โอ้โหร่มดีขนาดเลยตัวนี้ ใครได้มาอยู่ตรงนี้น่ะ แต่ป้าคำใสไม่ได้มาจองตรงนี้นะคะ คือไปตลอนตลอนอยู่ มันร่มเย็นถ้าเดือนเมษาก็สบายนะคะ ตรงนี้ก็ภูเขาอ่าภูตากมองนะคะ แต่ก่อนแต่อายุสิบสี่สิบห้าก็มาตักน้ำตรงนี้แหละ ตรงนี้ตรงนั้นก็เป็นแคมป์ทหารนะคะ แล้วก็ตรงนั้นก็พลล่มนะคะ ตรงที่หลังบ้านป้าคำใสแต่ก่อนแต่ป้าคำใสขายแล้วนะคะ ก็ไปอยู่สามแยก แต่ก่อนก็อยู่กกอก เดี๋ยวนี้บ้านอยู่กกอกก็อยู่ท้ายเลยนะคะ อ่ายกโครงมุงหลังคาแต่ก่อนเลี้ยงวัวสามสิบสองตัว ตอนนั้นยังหนุ่มอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ไหวแล้ว ก็เลยปิดฉากเก็บใส่กระเป๋านะคะ แล้วก็สร้างบ้าน สร้างบ้านก็ได้เก้าหลังนะคะ ก็มีที่พักถ้าคนไหนสนใจนะคะ สามแยกกวนบุญก็มาค่ำมามืดก็นอนได้นะคะ ก็ <coughs> มีที่พักให้นะคะ แต่กับข้าวไม่มีค่ะ <laughs> ต้องซื้อซื้อไปด้วยนะคะ ก็ป้าคำใสก็แก่แล้วก็ขายอย่างนี้แหละก็มีความสุขนะคะ คืออยากขายก็ขายขายที่เอาของที่มันไม่เน่านะคะ ที่มันไม่เหี่ยวคือเราแก่แล้วเราจะไปขายผักหวานขายผักขายนั้นไม่ได้ ก็พ่อฟื้นก็ปลูกพริกปลูกมะเขืออยู่นะคะ อันนี้ก็ทองนะคะเนี่ยค่ะ ก็ขายทอง เอาเงินสลึงห้าสิบไปตีนะคะ แล้วก็ ป้าคำใสว่า ก็ขายตุ้มหูใส่สร้อยนะคะ แหวน ก็พอจะได้ขายอยู่นะคะ วันนี้รู้สึกว่าได้ขายอยู่นะคะ วันนี้ วันนั้นเนี่ยโอ้ยไม่ได้ขายนี่ เออขายได้เงินเท่าไหร่นะ โอ้วันนั้นไม่ได้ขายซักกบาทเลยนะ <laughs> พุธนั้นไม่ได้ขายซักบาท แล้วอยู่ๆจะเก็บก็ได้ขายอยู่สามร้อยนะคะ ก็เลยว่า โอ้ยชีวิตแม่ค้านี้ แบบว่าขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ดุ้มดุ้มดอนดอนเนาะมันไม่แน่นอน เหมือนเรานี่แหละ ถึงเวลาก็แก่ไปแก่ไป โอ้ยอุกอัง อุกอังสังขยาเขาว่า อ่าภูไทยเขาเรียกว่า อุกอังสังขยาเด้ ก็คือ อ่า คิดไม่ออกนะคะ ก็อันนี้ก็ถนน อันนี้ก็อนามัยนะคะ <laughs> สมมุติว่าจะเป็นแล้งเป็นลม อนามัยข้างหน้านะคะ มีอยู่ก็ไปหาหมอได้เนาะ ก็ <coughs> เก็บก็ใส่ตะกร้านี้แล้วก็ห้อย ห้อยไปกับแฮนด์มอเตอร์ไซค์นะคะ สบายสบาย ก็จะไปขอฝาก อ่า อ่า โต๊ะนี้แหละ ฝากโต๊ะนี้ เก้าอี้เอาเก็บไปคือเก่านะคะ เก้าอี้ก็ฝากโต๊ะ อันเดียว เขาขายทองก็ไม่ได้เปลืองที่นะคะ คือไม่ได้เปลืองที่ทาง มันก็สบายไปอย่างหนึ่ง คิดไปแล้วก็ เหนื่อยเหมือนกัน แต่สนุกเห็นเพื่อนได้พูดกับคนนะคะ ขายทองนี้พูดกับคน คือพูดกับลูกค้า ถ้าเราอยู่บ้านเหงา ออกมาอย่างนี้สบายนะคะ ก็มีแค่นี้เนาะ เสื้อผ้าป้าคำใสก็มีเด้อ เสื้อผ้าผ้าขาวม้าหมักโคลนมีหลายสีหลายลายนะคะ ก็ผ้าขาวม้าหมักโคลนแบบทอแล้วก็กลุ่มแม่บ้านตัดนะคะ ก็ยังมีอยู่ถ้าคนไหนสนใจของป้าคำใสก็เชิญนะคะ โทรมา ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ สาม หก สาม สี่ หนึ่ง ถ้าสมมุติว่าเข้า ไอ ดี ไลน์ ป้าคำใสก็คือ เค เอส นะคะ เค เอส นี่ย่อมาจาก อ่า คำใสนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคอมเมนต์ทุกไลค์นะคะ ที่ส่งกำลังใจมาให้ป้าคำใส ก็อย่าลืมป้าคำใสเด้อ เอฟ ซี ป้าคำใสคิดถึงทุกคน แต่บาง บางครั้งไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ คือมามันเหนื่อยไปนู่นไปนี่แล้วมันเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อย อ่า นั้น ไม่ ไม่ค่อยได้ไลฟ์สด ไม่ค่อยได้ทำคลิป ก็ขอโทษนะคะ รักคิดถึงทุกคน ขอบคุณค่ะ อ่า ช่วยดูคลิปย้อนหลัง ช่วยดูโฆษณาด้วย ช่วยดูไลค์ด้วย ขอบพระคุณมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ